รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น เปิดเรียนปลอดภัยพร้อมเดินหน้านโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง การจัดโครงการค่ายพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยของนักเรียนที่เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของโรงเรียนบ้านโคกมือบาจังหวัดนราธิวาสสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง พร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยมาตรการคุมเข้ม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจของผู้ปกครองของโรงเรียนวรนารีเฉลิม จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สงขลาสตูล และในช่วงพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอนักระนาดเอกรุ่นจิ๋วของโรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป